กินแตงโม
พูดไป พูดเรื่อยเปื่อยนะคะ สีแดงก็ว่าเป็นสีชมพูนะ
มาเด้อมาเด้อสีหวานหวาน
คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกมาดูนะคะ มาดูเสือกินแตงโม โอ
นี่คือแตง้โมที่ มีเขาเรียกอะไร มันไม่มีเม็ดเยอะอะอย่างเงี้ยมันน่ากินเม็ดมันน้อย
เม็ดมันน้อยมัน
ใช่
แม่นบ่เสือ
นี่มันไม่สมบูรณ์
เขาบอกว่าแตงโมที่อร่อยนั้นนะจะต้องมีเนื้อขาวที่ต้องหนานะครับ
<laughs> เหรอ เอามาดูเสือ
มันจะต้องหนาแบบนี้อร่อย
อ๋อเอา
อร่อยจริงด้วย
มาดูเสือกินแตงโม เคยเห็นไหมคะเสือกินแตงโม
หวาน
ระวังเป็นลูก
หวาน
หวานก็กิน
อ้าวเสือบอกว่าหวาน
กลางคืนเจ้าก็ลุกเยี่ยว
หวานคือมัน
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ได้แดงมากแต่มันหวานนะ อย่างเงี้ยแหละชอบ
มันก็แดงแบบนี้แหละ แตงโมมันลูกไม่โต มันก็ลูกปลาย
ใช่ไหมมันหวานมากเลยนะ
มาดูเสือกินแตงโม
บางคนเนี่ยมันก็ บางลูกนี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินแตงโมด้วยกันเด้อค่ะ
บางลูกนี่มันจะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำตาลเลยนะเสือ
นี่นะครับ พอดีพอดีนะคะ ไม่หวานมาก
เวลาเราย่ำมันจะกวาบกวาบนะ
อ่ะ
ไม่หวานมากนะคะ ถ้าเขาใส่อะไรเนาะ
แม่ไม่กิน
ยาเยอะมันก็จะเป็นนะคะ
เอาไปเสือ
พอเรากินเข้าไปลิ้นเราก็จะเป็น
แม่ไม่กินกลัวเยี่ยว
ชาชา <laughs> เขา
กลางวันไม่เป็นไรแต่ถ้ากลางคืนเยอะ
กลางคืนก็เหมือนกันลูก
แบบนั้นนะเขาใส่ยาเยอะ
ไม่
<laughs> บางคนเขาไม่กินนะแตงโมนี่
กินแล้ว จะกินน้ำก็เยอะอยู่นะ
ว่า
เพราะว่ามันเขาบอกว่าเขาใส่ยาเยอะ
เยี่ยว
คนที่ปลูกเขาไม่กินนะ ถ้าเขาเอาไปขายน่ะ เขาก็จะเอาที่ไม่ใส่ยาเอาไว้
ไม่กินเอง
กินเอง
<laughs>
แล้วเราก็ได้กินแต่ยา กินเข้าไปแล้วมันก็ลิ้นชาหมดเลย
โอ้ยเหม็นน้ำมันรถเด้
นั่นแหละรถค่อยนั่นแหละ <laughs> ช่างเขาทำให้ใหม่แล้ว เห็นคนที่ปลูกแตงโมนะคะ
แตงโมมานะ
เขาบอกนะ เราก็คนที่บ้านนะ บางคนเขาก็ไม่กินนะ ไม่กินแตงโมเลยก็มี แต่เรานะกินหมด <laughs> มันจะเป็นอะไรก็ช่าง ขอแต่ว่ามันได้กิน
ข้าลุกเหี่ยวข่อยนะ
ค่ะ บางคนเขาไม่กินจริงๆเด้อค่ะที่บ้านนะ
แต่กินแต่น้ำซื่อๆก็บ่เหี่ยว เป็นห้องน้ำไกลคือซุ่มทางนี้สุอุ้ยแห้งเป็นหลาย
นี่ค่ะ FC มาจาก
อันนี้ห้องน้ำอยู่กับตัว
สกล
มาขอแรงยกกระโจมทองหมอหนุ่มเข้าไปในร้านเจ๊หนิงหน่อย
<laughs> เนาะ ก็ดีนะถ้ายกเข้าไปหาแม่น้องหนิงนะเนาะ
มันมีตัวอะไรไหมล่ะครับผม
กลัวงู
ผมน่ากลัวมากโอ้จุดไฟจุดไฟ
เดี๋ยวผีสางเทวดาจะออก
นี่นะคะ เขาบอกว่าจะยกกระโจมอกเข้าไป ร้านย่าหนิงบอกคะ
ฮะ จุดไฟเผาเลยเหรอ
กลัวงูไง
ไปดูว่าเขาจะยกอะไร
กลัวงู ไม่กล้าหรอก
เขาจะยกอะไรเข้าไปไหน
เขาจะยกบ้านหมอหนุ่ม
ยกบ้านหมอหนุ่มเข้าไปไหน
คุณเหมือนนะคะ เหมือนอยู่นอกเลยค่ะ แต่งตัว
นี่นะคะกระโจมอกของหมอหนุ่มเขาจะยกไปที่ไหน
เข้าบรรยากาศเลย
ยกมาที่นี่บ่
<laughs> ใคร
ให้สิยกล่ะ
ยกเต็นท์น่ะ ยกย้ายไปพี่
ย้าย
บ่
เอามาพี่
ไปไหน
เอามาไว้แจนมันบัง เอาไว้ตอนนี้คือมีบังก็ได้ต้องเอาหมุน ไม้หมุนแล้วก็ไว้ตรงนี้
ก็ได้ยินเขาบอกว่าจะยกเข้ามาที่ร้านยาหนิง
ไม่ถ้าเก็บนะถ้ารื้อพับพับพับจะเอามาไว้ตรงนี้ถ้าพับพับน่ะถ้าไม่รื้อน่ะก็ยกย้ายมาตรงนี้จะไปยกเข้ามาร้านค่อยยังได้
นี่นะคะ
ค่ะเป็นคนดีช่วย
อืม
ผู้ใด
สนับสนุนให้
โอ
สิยกล่ะ
นะคะ
้
ค่ะคุณสายชนส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณนะคะคุณสายชนค่ะ คุณไม่บอก
ขอบคุณค่
ยกบ่นี่
สวัสดี
ะ
เขา
ค่ะ
ขอบคุณ
สิยกเขาจะเอา
ย่าหนิงคน
นะคะนี่นะคะเป็นดิน
รถออก
สวยกดไลค์ให้แล้วนะคะ
นะคะที่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ยกก็มายกรถเด้อ
คุณ
มาค่ะ
สีไพร love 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 ระวังงูเด้อย่าหนิง
ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณนะคะ
สวนยาง <laughs> หรือคะคุณสีไพรระวังงูเด้อบอกโอ้ยงูมาก็จับงูไปต้มแล้วแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะ
ก็เป็นตาย่านอยู่ได้เนาะใบไม้หลาย
เออ
นี่นะคะ
ค่ะ
ดินนะคะ
คุณสีดาส่งหัวใจ ส่งรอยยิ้มส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณนะคะ
ดิน
คุณสีดานะคะ งูมาก็จับงูไปต้มแล้วแล้ว <laughs> ขอบคุณนะค้ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อมาเด อ
ขอขอบคุณ377ไลค์นะคะ มาเล่นอยู่แคนาดาด้วยกันนะคะ
นี่นะคะเป็นกองดินนะคะ
วันนี้เที่ยวแคนาดาเด้ อ
ดินที่ร้านนะคะ
มาชมแคนาดานะคะ วิวกกอกที่แคนาดานี่นะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
มาค่ะ
ยกไปหมดเตียงแล้วแหล้วยก
มาเที่ยวแคนาดา
อ๋อใคร
กะ
หน้าเป็นกกอกหลังเป็นแคนาดานะคะ
เนาะค่ะ
ด้านหน้าจะเป็นกกอกนะคะ
โอ้แอดโอ๊ตมานะคะสวัสดีค่ะ
นี่องค์ปู่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแคนาดานะคะ
สวัสดีครับแอดนวลสวัสดีค่ะ แอดนวลชอบกินแตงโมค่ะ แม่ถิน อ๋อ <chuckles> แม่ถินนะคะ ไม่ชอบกินเท่าไหร่นะคะมันมียาเยอะค่ะ
ขอบคุณนะคะ 382 ไลค์นะคะ
ขอบคุณค่ะแอดโอ๊ตเชียงใหม่มาแล้วมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs>
คุณอรุณนะคะที่แวะมาทักทายค่ะขอบคุณค่ะแอดโอ๊ตเชียงใหม่
ด้านหลังจะเป็นแคนาดาด้านหน้าจะเป็น
สวัสดีครับแม่บุญถินสวัสดีค่ะสวัสดีครับ FC ที่น่ารัก
กกอกนะคะนี่นะคะชมกกอก เราได้ชมสองประเทศนะคะ วันนี้
ทุกท่านจ้าสวัสดีค่ะคุณโอ๊ตเชียงใหม่นะคะฝนตกเปล่าคะ
นี่กกอกนะคะ บรรยากาศของกกอกนะคะ
ขอบคุณค่ะแอดโอ๊ตนะคะขอบคุณค่ะคุณจิ๊บนะคะแอดโอ๊ตเชียงใหม่นะคะ
กำลังเริ่มตก
พี่นวลนะคะตอนนี้
นี่บรรยากาศทางแคนาดานะคะ
ยังไม่ตกครับ แต่มืดๆนะคะ ตั้งเค้าอีกแล้วค่ะ
จ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณ 300เท่าไหร่นะ
ขอบคุณค่ะคุณจิ๊บสุดหล่อค่ะขอบคุณนะคะแอนโอเชียงใหม่นะคะแอนนวลสตอรี่นะคะ
384ไลค์นะคะขอขอบคุณมากนะคะ
ทางนี้นะคะตกปล่อยๆแม่ทินกกอกตกไหมคะ
โอ้ย ค่ะตก
ตกเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่
เริ่มตกปล่อยๆนะคะ
มันก็ไม่แรงนะคะ
จะไม่ได้แรง
หยุดแล้วค่ะ ตอนนี้หยุดแล้ว <chuckles> ค่ะ
ตกปล่อยๆเดี๋ยวก็จะหามโต๊ะนั้นมาช่วยหน่อยนะเฮ้ยโต๊ะเจ้ามาไว้เจนี่ก็จะวางมะขามหวานขาย
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะที่เข้ามานะคะ
แต่งหน้าร้านเสร็จแล้วก็จะวางมะขามหวานขาย
ตรงนี้ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ร้านหมอหนุ่มย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้มัน ไม่สวยต้องเอาขยับไปไว้ตรงนู้นเลยนู่นนู่นเอาไปไว้ตรงนู้นมุมนั้นเลย ไว้มุมนั้นเลยโอเค
ขอบคุณเช่นกันนะคะที่เข้ามานะคะ
ใครจะมาขยับช่วย
ขอไปทักทายคุณหนิงแป๊บนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ จ้าไปเลยค่ะ
ใครจะไปไอ้ช่วยนะขยับไปนู่น
ขอบคุณเช่นกันนะคะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ
ขายมะขามหวานกิโลเท่าไหร่ครับบอกค่าส่ง <laughs> กิโล150ค่าส่งค่ะ มะขามหวานกิโล150ค่าส่งนะคะ สั่งได้นะคะ087-861-3986คุณเจนมาดูวิวนี่มาดูตอนนี้ย่าหนิงอยู่ที่แคนาดา อ๋อ มาดูสิไม่เชื่อ ตอนนี้อยู่ที่แคนาดาหลังไปแคนาดาข้างหน้าเป็นกกอกนี่ดูแม่
ขอบคุณค่ะ
โอ
เอ้อใช่หรือเปล่าเรา FC บอกว่าก็นั่งไลฟ์แบบนี้
อ่า
FC บอกว่าย่าหนิงเหมือนอยู่ที่แคนาดาเลยโอ้ยงั้นก็อยู่ที่แคนาดาเลยแล้วสวัสดีที่
เหมือนอยู่แคนาดาบ้า โต
นี่นะคะ
แคนาดานะคะ
ดินนะคะที่
<laughs> ค่ะคุณนวล
ตลาดน้อยนะคะ
สวัสดีคุณหนิง FC ทุกท่านนะค่ะ
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะที่เข้ามานะคะ
กิโลละ 150 รวมส่งนะครับจ้า
กดไลค์กดติดตามให้นะคะ
087-861-3986นะคะมะขามหวานกกอกนะคะรสชาติจับใจนะคะ
ปลูกได้สวยจริงๆเลยนะต้นยางนี่ตรงมากเลยเนาะ
ขอบคุณนะคะที่ส่งหัวใจบวกๆมาให้นะคะขอขอบคุณนะคะ
มะขามไม่ตรงมาก
ค่ะเขาก็
ขอบคุณนะคะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
จับเชือกเนาะ ดึงเชือก
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องดึงเชือกทำให้ตรงนะคะสวนยาง